ย ฟันมาต่อยซ้าย พยายามล้วงลำตัวครับ
โอ้ ยเพชรสายฟ้าปักศอกสวนครับ โอ้ยตัดลำตัวครับซูเมลเสียงดังครับ โอ้
ดูความเข่าครับ
โหนิ่งมากครับดูหน้าแกครับเพชรสายฟ้าไม่มีตื่นเต้นไม่มีตกใจเลยครับ
ขณะที่ซามูเอลบิเลนครับ เร่งจังหวะตัวเองเหลือเกินครับ
โอ้ยเข่าสวนมาแต่ละทีนี่เน้นๆเลยครับ
มาช้าแต่ว่ามาชัวร์ครับ หนักจริงๆครับอาวุธของเพชรสายฟ้ามาแล้วครับเข่าซ้าย เหมือนจะเล่นวงในขู่เลยครับว่าเข่าพี่หนักนะ
อ่ะซามูเอลเบเลนเข็ดหรือเปล่าครับไม่เข็ดก็โดนสิครับ โอ้แล้วเข่านี่มันไม่มีอะไรหุ้มเลยนะครับโอ้รับไปเต็มๆครับ
พยายามจะฟันศอกไม่มีจังหวะโอ้โหเจอเข่าซ้ายอีกแล้ว
โอ้เห็นได้ชัดเลยครับดูต้องตั้งกำแพงขวางครับซามูเอลเบเลนครับ
ถ้าบอกได้เขาบอกพอก่อนพอก่อนครับ
โอ้โห เข่ากันแหลมจริงครับไปสายฟ้าอ้าวเข้ามาอย่างนี้ ต้องจัดซะหน่อยไหมครับโอ้ยดูโก่งตัวแล้วก็ตีครับ
เข่าต่อเข่านี่เห็นชัดครับเพชรสายฟ้านี่น้ำหนักดีกว่า ป้ายหน้า สะบัดออกเอามีศอกมาครับ
ต้องระวังเหมือนกันครับเพชรสายฟ้า
โอ้แกก็เดินลุยจริงๆครับติดตัวตลอด แต่ก็ผ่อนหนักเป็นเบาครับเพชรสายฟ้า หมัดขวาสวนมา
โอ้ซามูเอลเบเลนนี่แกมีศอกน่ากลัวนะครับ
ปักศอกไม่ถึงครับ เข้ามาโอ้โห
โอ้โห เต็มแข้งครับ
ลากมาตี อย่างได้แค่ทีเดียวนะครับเข่าของเพชรสายฟ้าแต่ว่าน้ำหนักนี่โหแรงครับ ยังไงครับโอ้โห
โอ้ จะอยากเงี้ยงปลาดุกโดนสวนครับ <laughs> ดีว่ากรรมการไม่นับครับ
โอ้ก็อยากจะลองของลองวิชาเลยครับ
แกง้างมาตั้งแต่เบลเยียมครับเพชรสายฟ้าเห็นครับ
สายฟ้ากับสเมบิเลนจากเบลเยียม
เอาละครับเพชรสายฟ้าเครื่องติดแล้วครับ
ถ้าเครื่องติดแล้วอะไรมันก็ดับยากซะแล้ว โดยเฉพาะเพลงเข่าครับเข้ามาโยนครับ ไม่ต้องจับไม่ต้องคีบครับเสียเวลาครับเพชรสายฟ้า โยนแบบเนื้อๆเอาหมัดขวาไปก่อน
เอาครับลัดมาโอ้ซามูเอลเบเลน โอ้ชิงตีก่อนด้วยนะครับ
ระทดระทวยหรือยังครับเจอไปเยอะ
โกงโกงโกงตี โกงโกงตัวครับเพชรสายฟ้า <laughs> ดีว่ากรรมการแยกซะก่อนนะครับ
โอ้ยมีศอกมาเจอศอก้คืนสิครับ
โอ ย โอ้โห
ดึงศอกกลับครับ
โดนหมัดสวนสิครับแบบนี้ โอ้ดูรัดเนี่ยครับอยู่เลยครับ
ประสบการณ์นี่ช่วยได้เยอะเลยครับเพชรสายฟ้านี่ครับงัดศอกเข้าไป ล็อกคอมาลากไปอยู่ข้างเชือกอ้าวจะบินไปนู่นโอ้ยแม่จะไปหาอาจารย์ปิยะอย่างเดียวเลยครับ
โอ้
เข้ามาอีกหนึ่งชุดครับ
โอ้ย โอ้ยเข่าสวนอีกแล้วครับ โอ้แกก็แม่ เด้งดึงเด้งดึงครับซามูเอลเมแลนครับ
โอ้โหแข้งขวามาจะปักศอกไม่โดน ก็ใช้จังหวะผ่อนหนักเป็นเบาเลยครับเพชรสายฟ้าครับใช้เชือกเข้าช่วยด้วย
หักมา
โอ้โหไม่ได้กินง่ายนะครับไปรัดเพชรสายฟ้า
<laughs> วงในนี่เห็นชัดนะครับเพชรสายฟ้านี่เหนือกว่าครับ
โอ้โห
แข้ง
อิ่มจริงๆครับวันนี้
โอ้โหอิ่มแปร่เลยครับ
ข้าวปลาอาหารสเต็กไม่ต้องทานเลยครับวันนี้ซามูเอลบิเลน
โอ้เพชรสายฟ้าดูจะผ่อนลงไปแล้วครับ โอ้โหเข้ามาเจอหมัดอีก
เข้ามาโอ้โห พอต่อยเสร็จแล้วก็รัดเลยครับป้องกันตัวไว้ครับ แต่ชิงเตะก่อนเลยครับแข้งซ้าย โอ้โหดูหมัดตัดลำตัวมาอีกแล้ว
โอ้
เข้ามาแบบนี้เพชรสายฟ้ากระชากมาครับ ซื้อเวลาได้อีก ตีไม่ตีว่ากันอีกทีนึงครับคว้ามาก่อน เหน็บเข่าไปครับ บิเลนก็มีโต้มีเถียงตลอด โอ้โห เดี๋ยวได้จังหวะรัดแบบนี้บิเลนนี่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ทีมงานเขาบอกให้ยับยับแล้วก็ ใช้หมัดซ้ายตัดลำตัว
โอ้โหแต่มัน ดูแข้งขวาแกเนี่ยครับ โอ้กดเต็มเต็มเลยครับ
เนี่ยตามทฤษฎีมันก็น่าจะได้นะครับแต่ว่าโอ้โหของจริงนี่มันยากครับ
จังหวะมันไม่ใช่โอ้ย
อ้าวโดน ปักศอกอีก โอ้แทบจะร่วงครับ
โอ้เผลอไม่ได้จริงๆครับ โอ้เพชรสายฟ้าฉวยโอกาสดีจริงๆครับ โอ้แต่ซามูเอลเบแลนนี่แก โอ้จิตใจกันนี่สุดยอดครับ
หัวใจนักสู้จริงๆครับ
โอ้โดนเป็นเดินนะครับ
ตัดลำตัวอีกแล้วเข้ามารัดแน่นๆไว้ครับ
แหมดูเหมือนแกจะผ่อนแต่มีมาเรื่อยๆครับเพชรสายฟ้าครับ
ดึงศอกกลับอีก แหมเรี่ยวแรงก็อาจจะลดลงไปบ้างเล็กน้อยครับ ก็เลยต้องอาศัยกอด
แต่หลุดโดนสิครับ
เอาแค่เห็นพอครับน้ำหนักอาจจะไม่ได้เยอะ อันนี้อาศัยความเก่าอาศัยประสบการณ์แล้วครับเพชรสายฟ้าครับ
ก็ต่อยแบบประคองตัวครับ ทำได้ทำ ทำไม่ได้ก็ ป้องกันตัวไว้ก่อนเนี่ยครับแบบนี้ครับ
ไม่ออกเยอะเท่า 1-2 นะครับ
โอ้ซามูเอลเบแลนครับ <laughs> จะวิ่งเข้าใส่เลยครับ
ความตั้งใจนี้เต็มร้อยเลยครับ ก็เคาะเบาๆครับเคาะเสร็จแล้วก็กอด
อ่ะ30 วินาทีสุดท้ายครับ
เข้ามาเจอแข้งซ้าย โอ้แทงเข่าดีครับบิเลน วงในตีไม่ได้ครับเพชรสายฟ้ายกเข้าเข่าขึ้นมากัน หมดยก
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับเพชรสายฟ้าสจวิชิต8ริ้วครับ <laughs> ยิ้มหวานซะหน่อยครับเอาชนะคะแนนไปครับโอ้สุดมันครับคู่นี้ใส่กันเต็มพิกัดเลยครับ